รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้หญิงที่กล้าที่จะรวบรวมความกล้าออกมาบอกว่าพวกเธอ เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศ นี่คือเรื่องที่ฉาวมากในวงการกีฬาและหมอที่อเมริกา ชาคีรานักร้องโคลัมเบียนกับเจอราร์ด ปิเก้ ล่าสุด จบแล้ว
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลครับรายการตัวพ่อเนี่ยวันนี้มีเรื่องของตัวพ่อที่แต่งเพลงเกี่ยวกับพ่อแล้วก็มีตัวแม่ซึ่งหลายคนบอกว่าอันนี้คือแม่แท้ๆแล้วก็วันนี้มัน สอดคล้องกับรูปที่ผมนำมาวางไว้ในฉากนะครับก็คือรูป ปีศาจสีสัน คือบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเป็นสามารถที่จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ไม่ว่าจะเป็น ในแง่ลบหรือว่าในแง่บวกผมพูดถึงเรื่องวงการเพลงนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับคือวงไทเทเนี่ยซึ่งผมชอบมากก็คือเพลง สุดขอบฟ้า แต่ล่าสุดเนี่ยปล่อยเพลงออกมาเพลงหนึ่งครับผมจะพูดสุภาพสุดก็คือเพลงพ่อคุณ นะครับความหมายก็ประมาณว่าใครเกิดก่อนมาก่อนเนี่ยคือตัวพ่อ แล้วก็มี ผมจะเรียกว่ายังไงล่ะเป็นมุกเหมือนกับสมัยก่อนว่าเขาไม่ใช่เป็นนักศึกษาแต่ก็เข้ามหาลัยมีเด็กสาวๆมหาลัยมารายล้อมอะไรประมาณนี้ก็สุดท้ายก็โดนกระแสสังคมออกมาตินะครับแต่ก็ต้องขอชมนะครับที่เขาออกมาขอโทษนะฮะก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับสำหรับแรปคือผมพูดเสมอว่าการแรปเนี่ยไม่ได้ต่างกับการขับรถเลยครับขับรถคุณจะ กระทืบคันเร่งให้มันไป200เด็ก7ขวบหรือว่าผู้ใหญ่100ก็ทำได้แต่คนที่ขับรถถูกกฎกติกาไม่ไปทำร้ายใครนั่นนะตัวจริงผมว่าเพลงก็เหมือนกันหรือรายการ TV ก็เหมือนกันผมจะพูดคำหยาบกว่าทุกคนในโลกพูดคำหยาบมันง่ายมากแต่ใครก็ตามที่ไม่ใช้คำหยาบแต่สามารถพูดสร้างแรงบันดาลใจให้หัวใจของคนที่เขาฟังนั้น รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำดีผมว่านั่นแหละ ตัวพ่อ ตัวแม่ ของจริง ก็ต้องขอบคุณทางด้านของไทเทนะครับที่ ก็เรียกว่าให้บทเรียนว่าบางอย่างควรพูดบางอย่างไม่ควรพูดแต่อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นนักร้องที่ผมชอบเหมือนกันก็คือ Taylor Swift ล่าสุดเนี่ยเธอถูกเชิญให้ไปพูดให้ไปให้ speech ต่อนักศึกษาที่จบใหม่ในนิวยอร์ก ปรากฏว่า แจ้งเกิด ตัวแม่ เพราะชีพูดอะไรแชมป์ จัดไป สั่งสอนและแนะนำนั้นต่างกัน ในวันที่คุณสำเร็จอะไรสักอย่างคุณไม่มีทางจัดไปด้วยตัวเองได้คนเดียวแต่ต้องมีคนที่รักคุณคนที่เอ็นดูคุณและคนที่บอกความจริงที่โหดร้ายแม้มันไม่ง่ายที่จะฟังกับคุณ ฉันหวังว่าคุณจะหาวิธีอะไรก็ได้ขอบคุณคนเหล่านั้น กฎเหล็กในชีวิตก็คืออย่าไปแนะนำใครซีซัวยกเว้นเข้ามาขอคำแนะนำคุณ แต่สิ่งที่ฉันอยากจะย้อนเวลากลับไปบอกกับตัวเองตอนเป็นเด็กก็คือปล่อยวางอย่าแบกทุกอย่าง อะไรไร้สาระ ก็ปล่อยมันบ้าง อย่ากลัวความล้มเหลวความผิดพลาดสามารถนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตและทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่สิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าพึ่งจมูกคนอื่นหายใจ Taylor Swift จัดไป